สวัสดีครับทุกคนผมบอมบี AKA B Ghost เองนะครับ ซึ่งเราอยู่กันในเกม Last Pirates นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวผล yami หรือผลของหนวดดำหรือว่าผลแห่งความมืดนั่นเองที่ถูกจัดไว้ใน tier S บวกสำหรับสาย PVP เลยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เรามารีวิวกันแบบสั้นๆเลยดีกว่านะ skill Z ก็จะเป็นการดูดเข้าหาตัวนะ ถือว่าระยะดูดไกลมาก แต่ว่าก็ เขาเรียกว่าดูดแบบรวดเร็วทันใจแบบดูดจบเดียวก็เสร็จ ส่วน skill X ก็จะเป็นแบบวงพื้นนะต้องกดแช่ไม่งั้น มันจะแบบว่าระยะแบบนิดเดียวแบบนิดเดียวจริงๆ เหมือนกดแบบกดว่าแบบนี้เลย ส่วน skill C ก็คือ skill ก็เหมือน skill warp นะครับ หรือว่าย่างก้าวพริบตาแหละแต่เปลี่ยนจากเป็นย่างก้าวพริบตาเป็นเอฟเฟกต์หนวดดำนะ รู้สึกว่าจะแบบว่า ระยะพอๆกันเลยนะ ความไกล แล้วก็ skill สุดท้าย skill สุด OP เลยนะถ้าโดนนี่คือเจ็บแล้วก็จุกมากๆเลยนะครับ ซึ่งแต่ว่ามันข้อเสียของมันก็คือชาร์จค่อนข้างนานนะ ก็กดไปปุ๊บแล้วมันจะดูดตัวแล้วก็ ระเบิดเลยนั่นแหละก็คือ ความโกงของหนวดดำซึ่งผมมองว่า PVP ก็น่าจะเจ๋งอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงเพราะผมก็ยังไม่เคย PVP เกมนี้เลยส่วน skill X ก็ ฟาร์มดีนะ skill X นี่ ดูแบบ ตัวเดียว damage แบบเบิ่มเบิ่มคือลือนะ คือแบบว่าถ้าดูดปุ๊บไม่ได้เดินเลยแบบล้มโดนซีซีนะ โอเคครับ ถ้างั้นผมขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อน ไว้ เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม Bghxst ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ